ยิง
อย่าตีตัวกดเดี๋ยวมันออกมาแม่งแรง
มันต้องมีไฟตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะยิงได้
ต้องกดหัวใช่ไหมเอาไปไหนเนี่ย
ไปโชว์
สวยสวยสวย
เอาไปโชว์ก่อนของใหม่เราต้องโชว์แล้วชอบ พี่มีของใหม่โชว์
เฮ้ย
สุดยอดปืนยิงตะปูรุ่นใหม่ใหม่กิ๊บเลย
อะไรวะ เพิ่งสั่งมาเหรอเนี่ย
เพิ่งมาว่า
ของมารอบเนี้ย
เฮ้ยทำไม
มาเมื่อวานนี้
มาเมื่อวาน
มันตัวใหญ่จังอะ
ลองดู
มันตัวใหญ่จังอะเฮ้ยแต่น่าใช้
เดี๋ยวพี่ฟังเสียงแรงมากแรงกว่าตัวเดิมเยอะ
น่าจะแรง ไปลองดิ
แรงมากอันนี้มิดเลย
โอ้โห
เสียง
มิดเลยนะเนี่ยมิดเลย
โอ้โห
นี่มิดเลยแล้วข้อดีคือปรับความลึกของดอก
โอ้โห
ตอนยิงได้เอาไม่เอาลึกกับไม่ลึก
เอาไม่ลึกดิเอาไม่ลึกเอาไม่ลึก
เอาไม่ลึกก็ปรับ มันจะขึ้นมาแล้วก็ เห็นไหม อันนี้ไม่ลึก เนี่ยมันจะมีปรับไม่ลึกกับลึก
เฮ้ยเอากลางๆเอากลางๆดิ
กลาง
อันนี้มันโผล่ใช่ป่ะ
ใช่
เอาแบบไม่โผล่ดิ
ไม่โผล่ก็ตรงกลาง
กลาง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  ไม่ออกอ๋อออก
มันจะต่ำมาหน่อยนึงปรับอีก นะ
เอาให้หัวเสมอดิตอนนี้ยังโผล่นิดนึงแทบไม่โผล่แล้วเราจะ
เสมอเราปรับได้อีกฮะปรับหมุน
พอนิดพอก่อนเอาพอก่อนเลยลองดูดิ
หัวเสมอ
เจ๋งว่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
ยี่ห้อนี้ดีอันนี้ดี
แรงกว่าเดิมเยอะ
อย่าหันมาทางหน้าเดี๋ยวมันจิ้มหน้าเดี๋ยว
ไม่มันมี
มันยิง
น่ากลัว
safety
เดี๋ยวมันยิงมา
ไหน safety มันเป็นยังไง
มันไม่เนี่ยพี่ถ้าเรากดอย่างเงี้ยยิงว่ายิง
เอาอย่าตีตัวกดเดี๋ยวมันออกมาแม่งแรง
มันต้องมีไฟตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะยิงได้
ต้องกดหัวใช่ไหม
มันจะมีไฟขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขอลอง
พี่ โคตรสวยเลย
ยิงเร็วได้ไหม
ยิงเร็วได้ดีกว่าชุดเดิม
ขอลองเลยนะ
เร็วเร็วเลย ระบบมอเตอร์ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลย
แต่หัวจมไปเลยว่ะแต่เอาออกหน่อยอยากได้หัวแบบ
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนลึกมากลึกน้อย
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่ลงลึก
นี่นะโผล่อยู่ นี่
เออ
ตอนนี้
โผล่มาหน่อยนึงเอาลงลึกลงลึก
ด อกสามารถเปลี่ยนได้อีกยาวกว่าเดิมเยอะเลย
จริงเหรอ
ครับ รุ่นเดิมจะยาวประมาณสัก
เฮ้ยดีว่ะ อันนี้ดี
30กว่าตัวนี้นะฮะ
แล้วใส่คู่ได้ไหม
ใส่คู่ได้
ใส่ขาคู่อ่ะ
พลิกด้านนี้ครับใส่ดอกตรงนี้
เออ
แผงใส่ดอกเยอะเลย
มาดูขนาดเขาไม่บอกขนาดว่ายาวสูงสุดได้เท่าไหร่
แกะ แกะแกะยังไงเนี่ย
เนี่ย
ของเดิมมัน30 ไหม
ข้างหลัง
อืม
อันนี้ได้เท่าไหร่
ตรงนี้ดิ
อืม
50หรอ
ครับ
ซูมดิ
50
ตัวเดิม32 ตัวนี้ยาวกว่าเดิมเยอะเลยแล้วมีแถมให้ดอกยาวเท่านี้เลย
อันนี้ 50 ถ้าขาคู่ได้40